เมื่อไปวัดแล้วก็ไม่เคยมีใครไป ทิ้งอยู่นั่นแหละ แต่ศาลพระภูมิจุดธูปเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น ให้น้ำแดงน้ำเหลือง ญาติทางไหนของมึงศาลพระภูมิ แต่พ่อแม่ไม่เคยไปปัดกวาด ไม่เคยไปมีน้ำแดงน้ำเขียวเซ่นไหว้ อันนี้มีไฟประดับประพุบประพับ โอ้ย ปานจัดงานวันเกิด ขะน้อย ขอเลขแหน่เด้อศาลพระภูมิ ยิ่งวันไหนหวยออกจุดทั้งวัน คนซื้อหวยมีอาการอยู่สามอย่าง เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนั่งเศร้า ตอนเช้าก็ว่าได้เลขหยังน้อ ได้ตังผู้น้อ ได้น้อน้อ ได้สิแทงเลขได้น้อ พอบ่าย 3 ตื่นเต้นจุกตัก โอ้ มันสิมาบ่น้อเนี่ย มันฝันบ่ค่อยดีเด้ว่า ว่าสิบ่ซื้อจังได๋ดอกบุ 4 โมงเย็น กูว่าสิเซาแล้ว มันมาชวนคุณซื้อๆ งวดที่แล้ว เมียตื่นเต้น พอหวยจะออกปั๊บตื่นเต้น เหงื่อออกเข้าห้องน้ำ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวประจำวันที่ 1 ธันวาคม เลขที่ออก 84 แม่บักหาม 84 ฮะ 84 ฮะ รางวัลที่ 1 ประกาศมา 94 ถืกอีกแล้ว แม่บัก ฮะ ตกใจแฮง เปิดประตูห้องน้ำมาเลย มายืนจงโกงอยู่หน้าทีวี น้ำติดเส้นผมมันก็หยดใส่หัวผัวตั๊วเนาะ ผัวก็แนมเบิ่ง ป๊าด มาคือใหญ่แท้น้อวะ เมียไม่ทันรู้ตัวว่าตัวเองแก้ผ้าอยู่นะ มันดีใจแฮงเลย ทั้งเลิง ทั้งล่างทั้งเทิงไหน ก็ 100 คูณ 100 เนาะ แม่บักหำ คือใหญ่แท้ บีบี เมียบอกตบไหล่ผัว บ่ใหญ่จังใด มันทั้งเทิงทั้งล่างเด้นี่วะ เพิ่นเว้าหมายถึงพวกว่าถูกหวยนะ ทั้งบนทั้งล่างอะเด้ บ่ใหญ่จังใด ทั้งล่างทั้งเทิงเด้นี่ ผัวบอก เออ ก็แม่นอยู่ ทั้งล่างทั้งเทิงก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าเจ้าฮู้ตัวบ่ บ่ได้ใส่เสื้อมา อ้าว วิ่งไป ลืมตัว ไม่ใส่เสื้อผ้ามาเปิดประตูมาเลย ภาพไม่ต้องเซ็นเซอร์เลย ตอนแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ วันนี้สูญเสียชีวิตไปแล้ว ลูกหลานก็ทำบุญให้ งานศพจะเหม็น งานศพจะเน่า งานศพจะหอมก็เพราะลูกหลาน วันนี้เป็นงานศพที่หอม เพราะคนมาหลายหลาย ที่อำเภอประโคนชัยมีหมู่บ้านหนึ่ง พี่สาวคนโตเป็นคนขี้เหนียว